เราให้พี่วิวกรวุฒิของเรานะครับ เป็นคนเสิร์ฟให้นะครับ เรามาลุ้นกันนะครับว่าจะเสิร์ฟในเส้นของเราหรือเปล่า หรือว่าจะเสิร์ฟออกเสิร์ฟออกเสิร์ฟออก เสิร์ฟลงไหมครับ
บ้าพลังบ้าสุดๆระเบิดเหมือน The Hulk
เราไม่พูดถึงเด็กหงส์นะครับ
โอเค
เราไม่พูดถึงเด็กหงส์นะครับ
ผมยังไม่ได้พูดทีมเชียร์เลย
เรามีเด็กผีสองคนเด็กหงส์นี่เราถนัดเสิร์ฟหรือว่าถนัดหยอดมากกว่ากันครับ
หยอดครับ
อันนี้หมายถึงกีฬาเปล่า
กีฬาเลยครับ
อ๋อกีฬา
ผมมาทางกีฬาเลยครับ
เวลาเราซ้อมดึกๆดื่นๆเหนื่อยๆอย่างเงี้ยเราเจอเรื่องลี้ลับบ้างไหมพี่กรณ์ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็มีความตื่นเต้นมากเลยนะครับ ผมจะได้เจอกับน้องสองคนนะครับ แต่น้องสองคนนี้เป็นถึงขั้นนักกีฬาระดับโลกเลยนะครับ เขาจะมาในฐานะ Friends of FORTUNER ผมว่าทั้งสองท่านเนี่ยก็เหมาะกับ FORTUNER มากๆเลยนะ เพราะว่าเขาก็เป็นเหมือนผู้นำรุ่นใหม่นะครับที่พร้อมจะมองอุปสรรคต่างๆเนี่ยเป็นความท้าทาย สามารถที่จะดึงศักยภาพของตัวเองจนกระทั่งกลายมาเป็นระดับโลก ผมเชื่อว่าถ้าทุกคนได้ฟังเรื่องราวของเขาเนี่ยจะต้องได้รับแรงบันดาลใจอย่างแน่นอนเลยนะครับ คนแรกเขาพร้อมแล้วป่ะเราไปรับเขาเลยดีกว่าครับ พี่กรณ์สวัสดีครับ ขอจับมือหน่อยครับก่อนทีนึงก่อนทีนึงฮีโร่ของเรา
ครับผม
โอเค วันนี้ผมจะพาพี่เที่ยวนะ แต่พี่คุ้นเคยกับ FORTUNER อยู่แล้วนี่ใช่ไหมเพราะใช้ในชีวิตจริง ๆ ของตัวพี่เองใช่ไหมใช้มานานยัง
ใช้มาหลายปีแล้วครับแล้วก็ใช้งานง่าย
มีตรงไหนที่รู้สึกว่าชอบเป็นพิเศษไหมในรถ FORTUNER
ช่วงล่างที่นุ่มแล้วก็ฟังก์ชันของ FORTUNER นี่แหละครับ
เรามีน้องชายอีกคนหนึ่งที่กำลังรอเราอยู่นะ เดี๋ยวเราเปิด map ซะก่อนนะ นี่เป็น map แบบว่าไร้สายเลย เนี่ยคือข้อดีที่ผมชอบนะ เราสามารถที่จะวางตรงนี้แล้วก็ชาร์จและแผนที่ขึ้นมาตรงนี้เลย จะเป็น Apple จะเป็น Android ได้หมดเลย
ของผมแบตหมดพอดีเลย
โอเค นั้นชาร์จตรงนี้ได้เลยครับ
ขอบคุณครับ
เห็นไหมมันขึ้นเด้งปึ้งโอเค พี่นั่งสบายๆเลยวันนี้ผมขอเป็นคนขับให้พี่นะ ผมเดี๋ยวเราเดินทางกันเลยป่ะ
โอเคครับ
พี่วิวสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ซ้อมเสร็จหรือยังครับ
เพิ่งซ้อมเสร็จเมื่อกี้เลยครับเนี่ยเดี๋ยวเอาของเก็บก่อนเดี๋ยวขึ้นไปคุยด้วยครับ
โอเค
โอเคครับ
เดี๋ยววันนี้พาไปเที่ยวเนาะ เป็นยังไงบ้างเมื่อเช้าซ้อมไหม
ซ้อมแล้วครับ
ซ้อมตั้งแต่กี่โมงอะครับ
ของผมเนี่ยช่วงเช้าจะเป็นช่วง7 โมงถึง9 โมง7 ถึง 9ก็คือพวกยิมพี่ฟิตเนสอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บ่ายโมงถึง4 โมงก็คือ skill แบดมินตันแล้วครับ
ก็คือลงคอร์ดแล้วช่วงบ่าย
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วพี่กรณ์อ่ะปกติตารางซ้อมของพี่มันกี่โมงถึงกี่โมงครับ
ก็จะเริ่ม6 โมงเช้าจนถึง9 โมงแล้วก็ตอนเย็นก็จะเริ่มบ่าย 3ถึง5 โมงเย็น
แล้วทั้งสองคนเนี่ยตอนนี้ก็คือมาเป็น Friends of FORTUNER ถูกไหมครับพี่วิวก่อนแล้วกันอะไรคือสิ่งที่ประทับใจเกี่ยวกับ FORTUNER ครับ
ครับผมชอบเรื่องฟังก์ชันนะครับความอำนวยความสะดวกนะครับรวมถึงระบบความปลอดภัยนะครับผมมองว่าสบายใจได้เลยครับ
ใช่ผมเห็นด้วยและพี่กรณ์นะครับ พี่กรณ์ชอบอะไรเกี่ยวกับ FORTUNER ครับผม
ชอบ รูปทรงที่ทันสมัยครับเพราะว่าผมชอบแต่งรถ
เป็นสายซิ่งอยู่แล้ว
ใช่ เวลาขับก็มีโหมดให้เลือกเวลาเร่งแซงก็ใช้โหมดสปอร์ตก็มั่นใจในการแซงมากขึ้น
พี่วิวเมื่อกี้ผมเห็นพี่กำลังเอาของขึ้นรถอะผมว่ามันค่อนข้างเหมาะกับพี่นะมันทำให้มันง่ายกับการขนของของพี่ไหม
ใช่ครับเพราะว่าของผมค่อนข้างเยอะเหมือนกันรวมถึงบางทีเวลาไปยุโรปเนี้ยผมพกกระเป๋าใหญ่2ใบ
อืม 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 อืม
ซึ่งถ้าเป็นรถปกติซึ่งมันใส่ไม่ได้อยู่แล้วแต่พอเป็น
อืม
FORTUNER เนี่ยโอ้โหใส่ได้กว้างด้วยผมเลยรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างเหมาะสมสำหรับผมครับ
พี่กรณ์เขาเรียกว่าอะไรอะพี่ตัวที่เราใช้แข่งจริงๆเขาใช้คำว่า wheelchair เหมือนกันไหม
ใช่ครับเขาเรียกว่า wheelchair racing
wheelchair racing นี่คือชื่อเขาเลยเราสามารถที่จะใส่ใน FORTUNER ของเราได้ไหม
ใส่ได้ผมใส่ไปซ้อมทุกวัน
อ๋อเหรอ
มันยังสามารถที่จะใส่รถ wheelchair ของผมได้ด้วย
อืมได้สองคันเลย
ใช่ครับ
โอเคเรามาถึงคาเฟ่ของเราแล้วนะครับวันนี้ผมขอเลี้ยงพี่ๆนะ
ครับผม สั่งหมดร้านเลยครับ
วันนี้ สั่งหมดร้านเลยนะ
สั่งหมดร้านเลย
ฟีเจอร์ที่ผมชอบมากเวลาเราถอยหลังกล้องอะดีมาก
กะระยะง่ายเลยครับ
ใช่ด้วยความที่รถใหญ่ด้วยเนาะบางทีเราไปช่องเรากะไม่ถูกมีกล้องอย่างเงี้ยเป็นระบบ PVM ครับทำให้เราได้เห็น360องศาเลยแล้วก็มีหลายวิวให้ดูด้วยใช่ไหม
ใช่
เห็นไหมทีเดียวเลยทีเดียวเลยเอ้ยยังไงล่ะ
ดูโปร
ฮะ เป็นยังไงบ้างครับร้านนี้สวยไหมพี่กรณ์
สวยครับ
แต่ว่าพี่วิวเคยมาแล้วนี่ใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่าอยู่ใกล้คอร์ดพอดี
คือจะคุ้นเคยกับที่นี่อยู่แล้ว
ใช่ครับใช่
เราเป็นนักกีฬาเรากินได้ไหมครับพวกนี้
กินได้
กินได้ไม่มีแบบว่าต้องคุมน้ำหนักคุมอะไรอย่างนี้หรอไม่มีหรอ
สำหรับผมก็ไม่ค่อยคุมกิน
เพราะว่าเรารู้เราชนะอยู่แล้ว <laughs> พี่วิวคุมไหม
ใช่ครับ ก็มีบ้างครับแต่ว่าตอนนี้ก็ถือเป็นโอกาสที่ดีในการที่จะแอบกิน
มีปะ
อ๋อได้พอดีเลยครับเดี๋ยวผมไปเอาให้ครับ
เฮ้ย มาพอดีเลยครับผม อ้าวนี่
โอเคครับ
เราให้พี่วิววรวุฒิของเรานะครับเป็นคนเสิร์ฟให้นะครับเรามาลุ้นกันนะครับว่าจะเสิร์ฟในเส้นของเราหรือเปล่าจะเสิร์ฟแบบหยอดแบบวางหรือจะเสิร์ฟตบหรือว่าจะเสิร์ฟออก
ครับผม
<laughs> เสิร์ฟลงไหมครับ
โอ้โหลง
ลง
โต๊ะเลยครับตรงนี้
เย
ลง้โต๊ะเลยครับ
เป็นแชมป์โอลิมปิก 2028 เรียบร้อยแล้ว
เจอกันครับ LA ครับเจอกันครับ
เสิร์ฟสวยมากเลยครับ
LA ถนัดเสิร์ฟหรือว่าถนัดหยอดมากกว่ากันครับ
หยอดครับ
อันนี้หมายถึงกีฬาเปล่า
ไม่ กีฬาเลยครับมองผมมาทางกีฬาเลยครับ
อ๋อกีฬา นะครับวันนี้ก็อยากจะมาทำความรู้จักกับพี่ๆทั้งสองคนเนาะนอกเหนือจากเรื่องของกีฬาพี่มีความน่าสนใจไลฟ์สไตล์ของพี่เป็นยังไงเนาะอันดับแรกเลยชอบภูเขาหรือทะเลมากกว่ากัน
ครับผม
ชอบภูเขาครับ
ภูเขาเพราะว่าบ้านเราอยู่โคราชอยู่แล้วใช่ไหมเราเป็นสายภูเขาอยู่แล้วพี่วิวอ่ะ
ใช่ใช่
ชอบทะเลครับเห็นทะเลเห็นทรายครับรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะสมองแล่นดีครับ
เพลงที่ชอบมากที่สุดคือเพลงอะไร
ชอบเพลง Toy ครับของ The Toy
ของเราทอยที่แบบพูดเร็วๆนั่นเหรอ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับเพราะมากผมชอบฟังมากเลยครับ
โอเคแล้วพี่กรณ์ล่ะครับ
ลำไยครับ ลำไยไหทองคำ
โอเค สักท่อนไหม แซวเล่นแล้วหนังที่ชอบมากที่สุดคืออะไรมีหนังไหนที่แบบว่าวัยเด็กชอบเรื่องนี้หรือการ์ตูนหรืออะไรก็ได้มีไหมครับ
ชอบแนวแอคชั่นมากกว่าเกาหลีอย่างเงี้ยครับ
แอคชั่นเกาหลีเลย
ใช่
สำหรับผมหนังไทยครับโหดหน้าเหี่ยวดูแล้วขำทั้งเรื่องครับ
โหดหน้าเหี่ยวมีสักมุกไหมที่จำได้
มงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อย
เนาะ
นอกเหนือจากกีฬาที่เราชอบเนี่ยถ้าเราบอกว่าแบบเราสามารถจะเป็นนักกีฬาอะไรก็ได้ในโลกนี้เราคิดว่าอันไหน
ยังไม่มีครับ
เราชอบของเราที่สุดเลย
ใช่
โอเคพี่วิวอะครับ
ชอบฟุตบอลครับเพราะว่าก็มีทีมเชียร์ด้วย
เราไม่พูดถึงเด็กหงส์นะครับเราไม่พูดถึงเด็กหงส์นะครับ
โอเค ผมยังไม่ได้พูดทีมเชียร์เลย
เรามีเด็กผีสองคนเด็กหงส์นี่เราผมแซวเล่นแซวเล่นแซวเล่น
ใช่ครับชอบดูฟุตบอล
มีนักเตะที่ชอบที่สุด
เฟอร์นันโด ตอเรสครับหล่อด้วยเท่ด้วยแล้วก็มีความเร็วมีความคม
สมมุติว่ามีซูเปอร์ฮีโร่มาเล่นกีฬาของเราใครจะเป็นแชมป์โลกในกีฬาของเรา
The Hulk ครับ
The Hulk แน่นอนอยู่แล้วนะกำลังของสุดยอดเลยเนาะแล้วคุณกรณ์กับ
ใช่
The Hulk เนี่ยมีอะไรคล้ายกันบ้างครับ
บ้าพลัง
เพราะผมเห็นนะตอนที่ได้แชมป์เนี่ยทำลายสถิติเขาชกอย่างนี้เลยความรู้สึกตรงนั้นเป็นยังไงครับ
บ้าสุดๆระเบิดเหมือน The Hulk
ไม่มีร้องไห้แบบซึ้งฉันทำได้แล้วไม่มี <laughs> พี่วิวว่าใคร
ตัวร้ายได้ไหมครับ
ได้ครับ
ธานอสครับพอมีอัญมณีครบแล้วกิวครบทุกอย่างแล้วมันก็เลยเป็นอะไรที่ประสบความสำเร็จแน่นอน
โอเคคราวนี้เรามาเล่นเกมกันสักนิดหนึ่งนะครับเกมนี้นะครับชื่อว่าที่สุดในใจนะครับก็คือพูด2ช้อยแล้วก็พี่วิวก็เลือกอันใดอันหนึ่ง
ได้เลยครับ ได้ครับ ได้เลยครับ
ครับผมของกินสุดโปรดหลังแข่งเสร็จนะครับ
ครับ
ไก่ทอดหรือกล้วยทอด
ไก่ทอดครับ
ไก่ทอดหรือขาหมู
ขาหมูครับ
ไก่ทอดหรือ
ขาหมูพี่
อ๋อขาหมู <laughs> โอเคโอเคเอาไปนะขาหมูหรือเค้กช็อกโกแลต
ขาหมูครับ
ขาหมูหรือชาบู
ชาบูครับ
ชาบูหรือชานมไข่มุก
ชาบูครับ
ชาบูหรือซอยจุ
ชาบูครับ
ชาบูหรือต้มอึ่ง
ชาบูครับ
ชาบูหรือทองหยอด
ทองหยอดครับ
ทองหยอดหรือบัวลอย
บัวลอยครับ
เราได้แชมป์ใหม่แล้วบัวลอยหรือบิงซู
บิงซูครับ
บิงซูหมูกระทะ
บิงซูครับ
บิงซู ไอศครีม
ไอศกรีมครับ
ชอบรสอะไรครับ
วานิลาครับ
เฮ้ยเราเหมือนกันแต่ก่อนที่เราจะจบนะครับผมถามอีกที่หนึ่งนะทองหยอดหรือไอศครีม
ผสมกันได้ไหมครับ
ก็คือทองหยอดกินกับไอศครีม
ใช่ครับ
โอเคอร่อยที่สุดเลยคราวนี้พี่กรณ์บ้างนะครับคราวนี้ก็คือเป็นถามเร็วตอบเร็วกาแฟหรือชาไข่มุกครับ
ชาไข่มุก
ชาบูหรือหมูกระทะ
หมูกระทะครับ
ดูหนังหรือฟังเพลง
ฟังเพลง
ใส่ล็อกหรือใส่แดน
สายแดน
เฮ้ยหมูเด้งหรือหมูเนยหมูเนยหมูเนยเฮ้ย
เฮ้ยเอา
หมูเด้งหรือหมีเนย
หมูเด้งครับ
เด็กผีหรือเด็กหงส์
เด็กผีครับ
โอเคเราคุยกันได้คุยกันได้เด็กหงเราก็คุยกันได้นะเด็กหงเราก็คุยกันได้นะ
ได้ครับได้อยู่แล้ว
Okay.
คือเราเป็นนักกีฬามาตั้งแต่เด็กแล้วอ่ะมันต้องมีเรื่องฮาๆหรือวีรกรรมอะไรสนุกสนุกมีอะไรตลกตลกที่พอจะเล่าให้ฟังได้ไหมครับพี่กรณ์มีไหม
ตอนเข้ามาอยู่ในทีมเนี่ยเวลาซ้อมก็จะซ้อมรวมๆกันหลายๆคนเนี่ยเราเป็นเด็กใหม่คือเรายังไม่คล่องในการบังคับรถ
ครับ
ก็จะพาแบบไปชนพวกรุ่นพี่อย่างเงี้ยคว่ำทีเป็นสิบสิบคันอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
แบบขวดทั้งลูกขวดทั้งลูเลย
เขา แล้วพี่วิวอะครับ
ช่วงเด็กๆฮะก็จะมีแบบว่าการปล่อยลูกบางทีปล่อยเป็นร้อยลูกเงี้ยแล้วบางทีเราก็แอบเหลี่ยมแอบโกงสมมติว่าตีไป20ลูกแล้วเราก็บอกว่าตีไป30ลูกแล้วเซฟแรงไป10ลูกก็โดนจับได้อยู่ดี
อืม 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 แล้วจับได้โดนทำโทษไหม
ก็คือเขาก็ให้รับให้ทันทุกลูกอะ
โอเค เวลาเราซ้อมดึกๆดื่นๆเหนื่อยๆอย่างเงี้ยเราเจอเรื่องลี้ลับบ้างไหมพี่กรณ์
ไม่เคยเจอไม่เคยเจอ
<laughs> ไม่เคยเลย
เพราะว่า ไม่กลัวผี
ไม่กลัว
Okay.
<laughs> โอเคพี่วิวมีไหม
ปกติจะห้อยพระก็เลยไม่ค่อยกลัวสักเท่าไหร่
พอเรามาเป็นเหมือนรุ่นใหญ่แล้วเรามาเป็นพี่แล้วใช่ไหมเราก็แบบมีเหรียญมีประวัติมีชื่อมีหลายๆอย่างแล้วเรามาเป็นผู้นำของคนที่อยู่ในทีมของเราด้วยไหมครับพี่กรณ์รู้สึกว่าเป็นพี่ใหญ่ของน้องๆที่เข้ามาใหม่อย่างนี้มีไหม
มีรุ่นน้องก็พอให้คำแนะนำในสิ่งที่เรามีความรู้เพราะว่าในทีมวินชัยเรซซิ่งก็เหมือนคนในครอบครัว
ผมเชื่อว่าพี่วิวเดินเข้ายิมนี่โอ้โหตอนนี้น้องๆทุกคนก็คือว่าพี่วิวอย่างนี้เลยไหมเราเป็นเหมือนผู้นำเขาต้องมองเราเป็น leader คนหนึ่งเลยไหมเรามีการไปให้กำลังใจหรือไปสอนอะไรเขาไหมครับ
ก็สอนเกี่ยวกับการใช้ชีวิต
อืม
นะครับทั้งในสนามและนอกสนามผมมองว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากนักกีฬาที่จะเก่งในสนามเดียวไม่พอ
อืม
นอกสนามคุณต้องใช้ชีวิตให้เป็นด้วย
ครับ
ผมก็เลยแนะนำสิ่งเหล่านี้ให้กับรุ่นน้องๆ
คือผมเชื่อว่าพี่ๆทั้งสองก็คือต้องเจอกับผู้นำต้องเจอกับโค้ชคนที่เป็นเหมือน leader สำหรับเราพอเรามาเป็น leader เราอยากเป็นผู้นำแบบไหนครับ
ความยุติธรรมมากกว่า
อืม
ตรงไปตรงมา
อืม อืม
Okay.
และพี่วิวอะครับผม
ก็อยากนำในเรื่องทางด้านกีฬาแล้วกันครับถ้าผมเป็นผู้นำในการที่จะทำให้น้องๆเยาวชนหันไปเล่นกีฬามากขึ้นในอนาคตเนี่ย อาจจะสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยได้มาก
อืมมีคำสอนไหนที่เราได้รับแล้วก็ติดอยู่ในใจของเราไหมพี่วิวมีไหมครับ
ไม่สูงต้องเขย่งไม่เก่งต้องขยันเหมือนเปิดหนังสือดูแล้วเจอประโยคนี้รู้สึกว่ามันใช่กับเรา
โอเคพี่กรณ์นะครับ
เดินตามผู้ใหญ่หมาไม่กัดก็ซ้อมอยู่กับผู้ใหญ่เขามีอะไรให้ทำก็ทำตามเขา
อืมก็คือเป็นเรื่องของการให้ความเคารพการมีวินัยถูกไหมครับผมสำหรับน้องๆที่เป็นนักกีฬาที่เขาใฝ่ฝันอยากจะเป็นเหมือนคุณกรณ์คุณวิวอยากจะบอกอะไรกับเขาครับผม
ใช่
ครับผมก็อยากให้น้องๆมีเป้าหมายของตัวเองนะครับว่าอยากจะไปอยู่จุดไหนผมเชื่อว่าน้องๆเนี่ยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จถ้าน้องๆมีความมุ่งมั่นตั้งใจอดทนผมเชื่อว่าความสำเร็จไม่ไกลเกินตัวครับ
พี่กรณ์นะครับ
ทุกคนมีความฝันทำความฝันของตัวเองให้เป็นจริง เริ่มจากการลงมือทำ
ก็วันนี้ก็ขอบคุณพี่วิวพี่กรณ์มากนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งเป็นคนที่ชอบนักกีฬาอยู่แล้ว แล้วก็เชียร์พี่ๆมาแล้ววันนี้ได้มาพูดคุยกัน ก็รู้สึกว่าแบบพี่ๆนี่คือตำนานของประเทศจริงๆอ่ะขอเป็นตัวแทนของคนไทยในการขอบคุณแล้วก็เป็นกำลังใจนะ แล้วรู้สึกว่าเหมาะสมอย่างยิ่งเลย ที่จะมาเป็น Friends of FORTUNER เนาะก็รู้สึกเป็นเกียรติที่ได้มาอยู่ร่วมกันในวันนี้นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ